กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย
ปีมาทางพี่ปีไปทางพี่ โอ้จะสิจับโขกเลยนะพี่น้อง
เมนูอีหยังมื้อนี่นะ ป๊าดที่สุด พี่น้องเอ้ย
อืมเป็นไงพอน้องเดือน
คักคักคักพี่น้องเอ้ย
เป็นแต่กินเยอะ
แจ๋วแจ๋วนั่นนี่
มาไก่ไร นำมาหุ่นสิขอตาย เอฟ ซี
ตำมะฮุ่งกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ป๊าดที่สุดพี่น้อง
หน้าตาตำ
คักแห้งดีพี่น้องเอ้ย
มันคือมาเวอร์วังอลังการงานสร้าง
แล้วก็ไปซื้อข้าวปุ้นแล่นไปตลาดไปซื้อข้าวปุ้นโดยเฉพาะเลยพี่น้องเอ้ย งานนี้แม่นน้องเดือนคิดอยากแบบจั่วๆเลยนะพี่น้องเอ้ย
อยากกินแบบจวดๆจ้า
อืม จวดจ้าดแล้วนะพี่น้องเอ้ยงานนี้เนาะ จะได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเดือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ของฝากจาก อันภาคเหนือเพิ่นว่าเพิ่นไปเที่ยวเพิ่นเอามาฝากเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
ร้านเฒ่าแก่
อืม เฮาเพิ่นเฮากำลังรับพี่น้องเอ้ยเพิ่นมากิ๊กกิ๊กเพิ่นว่า
สี่ทุ่ม
แม่นเพิ่นมาเอาเอาของฝากมาฝากแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย จังได๋ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย
แม่ หาถ้าเป็นคนงานนะไปเที่ยวก็ยังบ่ลืม
อืม อืม แม่น
มีของมาฝากว้าพอน้องเดือน
อ่ะโอเคแล้วส่ำนะ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย
จะกินบ่
เฮ็ดขายได้บ่พี่น้องนี่แม่น้องเดือนเฮ็ดนี่
แต่ว่าบวงบวงพอ
อืม
มันอย่าเกินหนะด็อกเตอร์ ตามใส่มะกอกพี่น้องมามาซิมก่อน
อืม ปั๊บปั๊บปั๊บพี่น้องเอ้ยลุยนำกัน
เดี๋ยวซิมก่อนตกไป
เอาโกย
ได้ไร
อืมซีม
จะสิขี้เดียดกว่าอยู่
อืม อืม เดี๋ยวจากซีมแล้วนั่นนะเฮ้ยข่อยก็อยากคือกันเด้อเฮ้ยปั๊บปั๊บพี่น้องเอ้ยไปกินนำกัน
ไปพี่น้องสบายดีจ้ะน้องพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
เปลี่ยนบรรยากาศ
ยันทุกคนเบื่อเนาะเฮากินข้าวแบบแต่ละมื้อเฮาก็กินอยู่ห้องเนาะแม่น้องเดือน
แม่
ยัน เอฟ ซี ทุกคนเบื่อเนาะก็เลยมากินอยู่คอกบ่อนอันย้ายฟางให้งัวพี่น้องเอ้ยทางด้านหลังนี่ก็สิเป็นงัวที่เฮาอัน ปล่อยออกมาแล้วก็ย้ายฟางให้มันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฟางมันกินไปจากเบิดแล้วแหละ เคลียร์ให้มันใหม่หน่อยหนึ่ง มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศนั่นนี่ก็สี
อืม
คักแน่พี่น้องเลย
อืม รอบๆไปด้วยงัวพี่น้องเอ้ย ฟังน่ะก็งัวฟังน่ะก็งัว ครับ
เป็นแคบหมูเนี่ยนี่ ที่ป้าจะตำพี่น้องเลย
อืม
แคบหมูก็กรอบกรอบ
ใช่มือเลยพี่น้องเอ้ยมือนะ
อืม มีปิ้งปลานำ น้องเดือนเห็ดปลาแดดเดียว เดี๋ยวขอสวดเขาก่อนจังหน่อยพี่น้องเลยอยากกินข้าวหิวข้าวเลย
คือแปดเก้าโมงล่ะ
อืม อืม มันไม่นักเนาะ
หัวกับห้องฉะนั้นพี่น้องเอ้ย อืม
หัวอยากน้ำเน่าหมดจ้ะ
ตำหูแม่น้องเดือน
เหมือนงัวอยากน้ำเน่าติ อืมพี่น้องเลย อืม
กรอบดีเนาะ หัวห้องหลัง คลิปแรกคลิปตำบิดพี่น้องเอ้ยเจ้าสิได้ออกกินข้าวอยู่นอกบ้าน <laughs> กินข้าวนอกบ้านเด้อพี่น้อง
เปรี้ยวไปแม่เปรี้ยว
นอกกับบ่นอกไกลปานใดพี่น้องเอ้ยห่างออกมาประมาณนั้น สามสี่สิบ เมตร <laughs> อืม
จำหน่อยเถอะบ่จัก
อืม
อืม
กรอบ
ผักเจ้าใบใหญ่เกิน
อยากขอบเป็นใบเลยนะ
บัวเดียนหมดไปโลกว่า
เขาเรียกหาสิบบาทพี่น้องเอ้ย
บัวเดียวหาสิบบาท
อืม เป็นโลไปแล้วโลกลัวผมว่า
อืม
มากินข้าวอ่างงัวพี่น้องมื้อนี้
ตอนมาหุงเริ่มหาย อืมพี่น้องเลย
ไปเฮ็ดกินแซ่บเลยนะมื้อนี้อืมจะเสร็จนั่นได้นะเฮ้ย
กินน่ะ
เดี๋ยวกินเป็นเมี่ยงเลยอื
อืม
ม แล้วก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เฮากินนั่นนี่ก็ เฮ็ดเฮ็ดให้ทุกคนน้ำลายไหลนำซื่อๆเนาะ
มา
แต่ว่ากินปกติกินกับคนอื่นก็บ่กินปานนี้แล้ว
กิน กินเพื่อให้ได้อรรถรส
แม่น ชีวิตประจำวันถ้าว่ากินกับผู้อื่นเขาก็บ่กินแนวนี้ดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้กินคำใหญ่ๆเพื่อท่านผู้ชมเนาะ
กินกับผัวกินอะไรก็ได้พี่น้องเลย
แม่น อืม
ก็ต้องถามผัวก่อน ว่าผัวขี้เดียดบ่เวลาเมียกิน แต่ผัวบอกขี้เดียดจัดเต็มเลยพี่น้องเลยเขาคำใหญ่ๆ ปลาแห้ง
พอเราเห็นเพิ่นกินนี่ถ่ายคลิปกินนี่เพิ่นกินได้คำใหญ่ๆเนาะ
เอาบีบตาเลย
บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยสิมากินคำแบบ ซำนี้ พอแจ๊ะกินน่ะบ่มี
เอาอันเอาบ่วงกินมันสิบอกค่ะคือเอามือพี่น้องเลย
ก็ขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยให้รีบเบาเท้า เรากินน่ะเป็นตาแซ่บเลยเนาะ
แม่น โอ้ขาดอันนี้ได้เลย คักคัก
ผักแล้วผักกรอบๆ
อืม ตอนมึงหน้าพี่น้องเอ้ย
สลิดสลิด
อันนี้สวัสดีสวัสดี
ฮะสมแบบสลิดสลิดบ่ จวดจ้าด อืมพอกินอยู่เนาะปลาแห้งเนาะ ได้มามาเฮ็ดไว้
ปลาแดดเดียว
อืม มันหน่อยพอดีกินเลยครับ กินสองคนพี่น้องเอ้ยถ้าว่าจะตำนั่นนี่กินหลายๆคนนี่ซ้ำนี่นะป๊าดเขาต้องหาจะตำใหม่แน่นอน
ตำกระแสบอันนี้เลยพี่น้องเอ้ยเครื่องมันครบ ไปไม่เปรี้ยว
กินหอมนะ
ไปไปเปรี้ยว ไปไป เอา อืมเปรี้ยวเลย มาพี่น้องกันมาเผา
อืม ได้กินบ่พี่น้องเสียงงัว <laughs>
อืม
กินน้ำมันวะ
ถ้าบ่แซ่บอันนี้ก็กินบ่ได้พี่น้องเลยครับใหญ่ๆว่ะ ต้องแซ่บน้ำน้ำพลังเรือน
อืม
อืมเดี๋ยวก็ เนี่ยแต่เราก็ ตำหุ่ง
เนื้อปลาแดดเดียวคักเลยพี่น้อง
ตอนกระปุกนี่อืม พี่ปีนับยัง เอาบ่วงไหม
อืมน้ำมันมาทางพี่เบิดเนาะ อยากสดอยากหูบน้ำจักบาท
ไปแม่ไปแม่ซาโค มาพี่น้องเลย มาแล้ว
มาก็พอมาสองโตพี่น้อง
ทั้งมาทั้งงัวสนั่นอยู่
อืม
กินในดงสัตว์
นี่แหละมันจึงได้อรรถรสพี่น้องเอ้ยธรรมชาติของแท้
ไรขี้เดียดขี้งัวก็กินบ่ได้คือว่าละบอลถ้าอยู่บ่มีขี้งัวพี่น้องเลย
โอ้ยบ่อนหายพางมันสิเป็นหยัง
มันเป็นซองไหฟาง อยู่นอกพวกขี้งัว
อืม
อืมพี่ดอกเลย
งวกมันไม่สิมินคือยามผล
จะกินยังไงให้ได้อรรถรส อืม อืม
ข้าวเหนียวห่อนๆป๊าดพี่น้องเอ้ยสุดจัด
ข้าวปุ้นมันดูดไปเบิดน้ำอัน
อืม
ตำหุ่ง แต่มันกับเขากันได้แหละ
แนวมัน
มะฮุ่งก็ต้องย่ำแบบเส้นใหญ่ๆพี่น้องเลย ย่ำตอนใหญ่ๆนะพี่น้องเดือน
แม่น เบิ่งใบพักพี่น้องเอ้ยพวก ใหญ่กว่าหน้าคน โพดโพบ่งามเนาะเขาเจ้าปลูก
แต่ว่าพักบ้านเขาจะเอาแพงเนาะ
อืม หัวเดือนห้าสิบบาท
บ้านเฮากับต้องหาพันกีบ หัวหนึ่งเศร้าหาพันพี่น้องเลย แพงแพง แต่ก็ต้องซื้อกิน
บ้านเฮาหัวห้าพันนี่ยังพอแห้งอะเนาะ
อืม แพงอย่างนี้ก็ต้องซื้อกิน บริซื้อกับข้าวอันด้นละพี่น้องเลยน้ำพองเดือน
อืม ผักเขียบหมูนี่กรอบแฮง อืม
ปกติพอน้องเดือนสิมากินผักก็เพิ่นกินเหมือน
ก็กินอยู่น่ะ เบิดไปนี่น่ะใบหนึ่งอื้อให้เข้าตาข้อยแน่ อืม โอ้ย อะไร
อ้าวเก่งกับพุทธ
แซ่บเลยอืมเด็ดตับลูก
แดดถลดโพด สองเดือนส่วนมาพี่น้องเลย เดี๋ยวมันกินถึงว่าเบิ่ง
อย่า เอฟ ซี เบื่อเนาะเขากินแต่ในห้องพี่น้องเอ้ย
อืมพี่น้อง
เลยมาถ่ายอยู่คอกงัวให้เบิ่ง
ใบพัก ใหญ่กว่าหนาไม่น้องเดือนอีก เบิ่งอย่าด่ามาแล้วพี่น้องเอ้ยที่จัดให้เบิ่งให้อัน เอฟ ซี น้ำลายไหลมึงรู้จักบาท นี่ก็เห็ดบ่จัดบ่
เจ้าเจ้าเจ้าไปได้ เบิ่ง
อืมพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ย งัวอยู่ฝั่ง
มันมืดมันมันมืดมันตอบแจ้งมัน
บ่ตอบดอก
อืมพี่น้องก็ต้องเห็ดแบบนี้
ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ก็มีงัวพี่น้องเอ้ย
อ้าพอน้องเดือนไว้ยุปากก่อน
อืม โอ้ยจะเช็ดนั่นได้นะเปิด <laughs> เบิ่งคลิปเขาแล้วก็อยากเฮ็ดคือเขาโอ้ยเนาะ แม่น้องเดือนกินเข้าไปได้ยังไงเพิ่นก็สิว่าเท่านั้นแหละ
อยากให้รู้ว่ากินยังไงให้ได้อรรถรส
แต่ว่ากิน
แซ่บจ้ะ
คำใหญ่ๆแซ่บพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่ง เอาคอยยิบคอยแย้มกินอย่าง
ไม่แซ่บ
บ่แซ่บ
กิน
เอาตรงๆมัน
กินคือคนอิ่มกินคือบ่อยากนะจ๊ะ ขอยิบกินแบบ ไม่ กินคือบ่อยาก กินแบบนี้กินคือคนหิวพี่น้อง ยังหลดไป
บ่ฮู้คือกัน อืม
เดี๋ยวไอ้น้ำตำหุงเบิดก่อน เกี่ยงผาด้วยนะเหมย ปลาแห้งพี่น้องเลย เสียแต่เนื้อมันตาก
เพิ่นเฮ็ดเองพี่น้อง
ปลานิดหน่อยนะ น้าตากข้างกลางมันไปจะกินเนาะ มันกลางลาย อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย
อาสิพยายามถ่ายแบบ นอกจากสถานที่แบบธรรมชาติเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
แบบถ่ายแต่ในห้องก็ย้านเพิ่นเบื่อเพิ่นเอ้ย
อัน
เอฟ ซี เบื่อ
อย่าบอกเลยว่า เอฟซีบางท่านกำลังสินอนเลยเห็นมันน้องเดินกินเลยสิลุกไปตำบักหุ่ง อย่าเด้อ
อืม มื้อหน้าเราสิไปกินปลาอยู่แคมป์บ่อเนาะแม่น้องเดือน
แม่น
ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่า บ่อฝั่งไทยกับฝั่งลาวมัน อ่าแตกต่างกันอะไรแบบธรรมชาติบ้านเพิ่นว่าซั่นซะ เนาะ
เจ้าเสียงรถนอกบ่จัก
ก็ ติดตามไว้พี่น้องเอ้ย
น้องมันจะเบ็ดมาให้
หึ
น้องมันจะเบ็ดมาให้ อ๋อ เขาไปเล่นแล้วเขาจะกลับ
แม่นบ่
ทุกคนคิดว่าสิเหลืออยู่บ่แม่น้องเดือนกิน ไม่มีเหลือค่ะ
อืม บ่วงตกบ่ บ่วงตกบ่
เลิกเก็บเอา แค่มันกินอ่อนมันก็จะเบิด
เอาไปกินมากินจังหมาเลย
จะกินเบิดเลย สิกินเบิดปลาผัวพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่
สองมื้อนี่จะเฮ็ดกินแซ่บ
กินหมดแล้วก็เห็ดบ่แซ่บ แซ่บตลอด หน่อยได้สิได้กินอันกับข้าว
รถยุกอ้อยมาก
ฝีมือแม่น้องเดือน ถ้าอยู่หลายคนเนาะมันรถแม่น้องเดือนสิบ่ค่อยเฮ็ดกับข้าว แต่บ่ถือปากหมู่ มาพ้องเดือน ถ้าอยู่สองคนกับผัวน่ะมักเฮ็ด
หืม
มักเฮ็ด
มักเฮ็ดอืมเขาจะจื้อไว้
ถ้าเฮ็ดแล้วจะกินแต่ละคน หึ อืม เบิ่ง
สิจื้อไว้ตอนเพลนี่แหละ
เสียงต่ำ เฮ้ยมันกระทิน เค็มให้เบิด ปลาก็ยากนะพี่น้องมันละแซ่บ ปลาทอดมันจะอมน้ำมันเนาะ อันหลังมัน เอาตัวนี้ก่อน
นี่กะ
แซ่บพี่น้องเลย อืม ลาแล้วพ่อแม่พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเดือนหน่อยเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้ากราบสบายดี
แซ่บอยู่